ช่วงนั้นเนี่ย ก่อนที่สิมาร้องเพลง อ่า แรกตั้งใจฮักเนี่ยเจ้าไปเขียนเพลงยื้อมาก่อน
ในใจครับ
ถึง
ใช่
ได้ข่าวว่าต้องกลับไปลาวอีกเทื่อหนึ่ง
ก่อนจะกลับมาไทย กลับไปลาวกลับไปลาวอีกทีหนึ่ง
เพื่อที่ไปเขียนเพลงนี้แม่นบ่หรือว่าเพื่อไปหาผู้สาว
อ่าตอนนั้นก็คือ ยังยังทำงานอยู่
อ๋อยังทำงานอยู่
ยังทำงานอยู่ต้องไปรับผิดชอบงานหน้าที่ตรงนั้นให้มันเสร็จก็คือคือลางานมามาคุยคุยงานที่บริษัทแล้วทีเนี้ย
อื ม
กลับไปผมก็ ใช้เวลาอยู่อยู่อยู่พักหนึ่งครับ ก่อนก่อนที่จะตัดสินใจกลับมาไทย คือ มันเป็นเพลงที่เขียนยากมันเป็นเพลงที่
อืม
ที่มันไม่ได้เกี่ยวเรื่องความรักเพราะว่าชีวิตเฮามันวนเวียนอยู่กับแค่เรื่องแบบ
ใช่ ใช่
อกหักเธอรักฉันเธอทิ้งฉันไปอะไรเนี่ยมัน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 ไม่ได้ตกตะกอนอะไรเยอะแยะมากมายวัน วันที่ที่ตั้งใจ ตั้งใจทิ้งบุหรี่มวนสุดท้ายแล้วก็นั่งมองดูชีวิตตัวเองมันทำให้ผม ผมเห็น เห็นเห็นถึง ถึงบางสิ่งบางอย่างที่เราเราไม่ได้เห็นค่า ในขณะที่เรามานั่งดูแล้วก็ย้อนคิดกลับไปแล้วมันมีแต่ความเสียดายมันมันเลย แล้วแล้วสารตั้งต้นที่ได้วันนั้นก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อก็คือไปไปเห็นเจอคลิปคลิปหนึ่งของหนังแม่นาคพระโขนงในเวอร์ชันของอ่าขออนุญาตเอ่ยชื่อผู้ล่วงลับครับอ่าพี่พี่วินัยไกรบุตรในเวอร์ชันนั้น
อ่า อ่าอ่า อื
ใน part ที่ตอนตอนที่หลวงหลวงปู่โตท่านท่านปลุกแม่นาคขึ้นมาจากหลุมแล้วเอิ้นผัวมาลำลากันครั้งสุดท้าย
ม อ
ขนาดในตือนที่
ม
ผัวกับเมียยังรักกันอยู่แต่อยู่คนละโลกผัวก็ยังมีความกลัวอยู่
อืมอืม
กลัวแม้กระทั่งจะไปล่ำลาเมียเป็นครั้งสุดท้ายแต่ก็สดับความกลัวในจุดนั้นเพื่อสิไปบอกลาเมียก่อนที่หลวงปู่เพิ่นจะสะกดวิญญาณ แม่นาคคือผม
อืม
มัน มันปิ๊งมาเลยความคิดในตอนนั้นก็คือ เออนี่แหละ สิ่งที่เราสิ่งที่เราได้มาก็คือแบบว่าคนเฮาย่านอีหยังหลายที่สุด
อ่า
ระหว่างการที่แบบต้องตายจากคนที่รักหรือว่ากลัวที่จะอยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีเขาขนาดแม้แต่วินาทีสุดท้ายจริงๆ
อืม
ที่จะล่ำลาพาจากกันก็ยังกลัวเลยกลัวว่าเมียเจ้าของน่ะเป็นเป็นผีไปแล้ว
อืม
อืม
แต่ความรักถามว่ามีไหมก็ยังหักแต่กลัวกลัวจะเสียไปมันกลัวเต็มไปหมดเลย
อืม
อ่า
เออผมผมก็เลย ตกตกตะกอนความคิดในตอนนั้นเลยแต่ก็ แต่ก็ขอบคุณในในหลายๆสิ่งหลายอย่างไทม์ไลน์ในการเรียนรู้ชีวิตในการในการที่จะปรุงบางอย่างนั่นคือสิ่งที่เอาจริงๆหน้าตาก็อาจจะไม่ให้
อืม
ผมผมเอาจริงเอาจังในการนั่งสมาธิ
อืม
ตั้งแต่ตอนนั้นมา
อื ม
ก่อนที่จะลงมือเขียนนี่คือนี่คือเรื่องจริงพอเขียนเสร็จปุ๊บ มันนั่งมันมีภาพอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างอยู่ในหัวนั่นคือสาเหตุที่ไกด์แรกเป็นไกด์ที่
ชอบผมชอบ
งี่เง่ามากไม่เอาไหนเลย
แต่ผมชอบนะ
ผมผมอัดไกด์พยายามอัดไกด์หลังจากเขียนเสร็จเกือบจันสว่างไม่ได้สัก take แล้ว take ที่มันได้ที่ส่งมาตอนเสื้อขาวๆที่ไม่ได้ใช่พวกเราดูเห็นในโซเชียลนะแม่นบอกตัวนั้นไปอัดใหม่
อ่าอ่าอ่า อ่า
ไกด์เสื้อขาวๆนั่นคือแบบเสียงแบบมันสั่นมากครับมันร้องไม่ได้
แต่ผมชอบเด้
มันมีอะไรอยู่ในอยู่ในใจเยอะมากผมไม่สามารถร้องเพลงนี้ให้จบได้จนแม้กระทั่งแบบว่าไป
เออ
เพลงออกมาใหม่ๆ ไปร้องอยู่ตามงานตามอะไร เวลาดนตรีหรืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่มันออกมา มันจะมีภาพมันจะมีมวลความรู้สึกตรงนั้นยัง
มันสะเทือนใจตัวเองเพราะว่าเราเราดึงประสบการณ์ชีวิตของเราออกมาตกตะกอน
ใช่ครับมัน ใช่ใช่เราเห็นหลายๆเรื่องความอำลาพาจากหรืออะไรทุกอย่างมันมันมันตกตะกอนแบบจนจนรู้สึกว่ามันคลีนแล้ว
อืม
ก็เลยลงมือเขียนแล้วก็เขียนแบบ part เดียวแล้วก็จบเลยไม่ได้แก้เลย
อื
เพราะว่าเนื้อเพลงมันไม่ได้ยาว
ม
เว้าถึงว่าเพลงนี้พี่ใช้เวลาตกตะกอนเพลงหรือทำความเข้าใจ
บ่โดน
คือผมเองผมว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ฟังเพลงนี้แล้วค่อนข้างที่จะอินแล้วผมก็รู้สึกว่าการใช้คำหรือว่าการจะสื่อสารหรือว่าเขาเรียกว่ามวลมวลของของของเพลงมันค่อนข้างที่จะเขาเอิ้นว่าใช้ใช้พลังงาน
อืมใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่อืม
เนาะแม้เราแบบเป็นคนเขียนบทอิหยังพอเราฟังปึ๊บอู้ใช้คำได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยคืออาจารย์ตกผลึกนานบ่
อืม
พอมันได้มันได้สารตั้งต้นมาเราเห็นเราเห็นวัตถุแรงจูงใจแล้วเราก็มานั่งเพ่งมองมันทีแรกทีแรกผมผม
สารตั้งต้นเนี่ยก็คือโจทย์ความกลัว
ใช่ครับ
เนาะความกลัว
เอาทุกอย่างมาวางไว้ก่อน
ความ อ่าอย่างอีกล่ะ <coughs> ตอนนั้นความสูญเสียความสัมพันธ์
อืม แม่นเอาทุกอย่างมาวางไว้ก่อนแม้กระทั่งเรื่องรักโลภโกรธหลงทุกอย่างเรามาวางไว้
อืม อืม
ผมปฏิเสธไม่ได้เนาะก็เราก็ตอนนั้นก็ยังสูบบุหรี่ทำอะไรอยู่ก่อนก่อนที่จะวางเนี่ยก็ยังก็ยังก็ยังดื่มก็ยังอะไร
อืมอืมอืม อืม
ไม่ได้ก็เลยก็เลยวางทุกอย่างผมนั่นแหละวันนั้นวันนั้นคือวันที่ผมทิ้งบุหรี่มวนสุดท้ายแล้วผมก็นั่งอยู่ข้างก็วันนั้นเขียนดึกเขียนดึกเพลงทำงานดึกแต่ใช้เวลาไม่นาน
อืม
อืม
ก็ก็เลยนั่งสมาธิทีนี้เปลี่ยนมาความคิดความคิดแวบแรกเพราะใจเรามันร้อนรนวุ่นวายมากแล้วมันมันมันไปต่อไม่ได้ทำยังไงมันก็ไปต่อไม่ได้นั่นคือเราใช้เวลาหลายวันนะครับก่อนหน้านั้นไม่ใช่ว่าแค่แค่นั้นแล้วดูคลิปนั้นก็ดูซ้ำๆซ้ำๆ
อืมอืม อืมอืม
กับโจทย์ทุกสิ่งทุกอย่างมาก็ยังอยู่ในวนแต่มันหาจุดปลดล็อกของมันไม่ได้
มีท่อนแบบว่าพิเศษไหมที่อาจารย์รู้สึกว่าเนี่ยแหละเนื้อตรงนี้หรือท่อนตรงนี้แหละที่อาจารย์รู้สึกแบบว่า
มันมีพลัง
มันมีพลังที่สุดก็คือน่าจะเป็นท่อนฮุกอะ
พลังที่สุด
เออผมชอบ
อ่าขอขอขอให้
ยื้อ
ผมชอบสักหน่อย
อาจารย์สักท่อน
ยื้อเอาไว้ส่ำใดบ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกาเบิ่งสายตาเจ้าก็ฮู้ว่ากำลังสิลาไกลบิดบิดที่มันเชื่อมมากก่อนถึงฮุกนะ
สักหน่อยท่อนฮุก
เออ
อืม
คือคืออารมณ์ของระหว่างถ้าเรามองเห็นภาพเราจะเห็นว่าผมผมได้ได้ความรู้สึกของของการที่จะยื้อยื้อของของระหว่างสองตัวละครที่ที่เอามาเป็นแรงบันดาลใจ
อืม
เขามองเห็นแล้วมีความสูญเสียเสียดายในขณะที่ในขณะที่ยังเสียดายก็ยังมีความกลัวอยู่ประมาณหนึ่งคือมันตอบทุกอย่างแหละมันก็เลยมันก็เลยเป็นเป็นส่วนที่มันมันปลดล็อกมากๆสำหรับสำหรับเราจริงๆผมก็เลยหลังๆมามันมีอยู่ช่วงที่แบบว่า
อืม
เอ้ยการเขียนเพลงหลายๆเพลงเราจะเห็นเราจะเห็นพัฒนาการของของมวลความคิดมันมันไม่ได้แปลกเหมือนหลายๆคนที่ถ้าเรามี
อืม
location ตรงความคิด
อืม
บางทีจุดขายมันก็จะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องอกหักเสมอไปก็ได้
อืม
อืม
อืมอืมอืม
ขายความสวยงามขายธรรมชาติ
อืมขายความเข้าใจ
เล่าถึง เล่าถึงความเข้าใจ
ในการใช้ชีวิตนะมุมมองต่างๆเนาะ
อย่างน้อยๆเรื่องการการสร้างงานพวกนี้ผมก็ยังมองว่ามันเป็นสารตั้งต้นในการ ดึงดึงความคิดหรือแม้แต่แรงบันดาลใจหรือการเตือนสติหลายๆสิ่งหลายอย่าง
อืม
เราจะสร้างงานเพื่อที่จะนำพาคนไปสู่จุดไหน
อืมอืมอืม
อ่า